โอ้ยดีว่ะ
เฮ้ยเร็วว่ะ
ดีว่ะ
เฮ้ยเร็วว่ะเฮ้ยเร็วว่ะเร็วจริงว่ะ7016 ครับ
โอ้โห
เอาแล้ว โอ้ย
7.01.
หลังจากที่ห่างหายกันไปพักหนึ่งนะครับสำหรับ Souped Up Thailand Record นะก็หลายคนก็คิดถึงโอ๊ตอู่ช่างขวัญนะครับผมโอเคแต่ก่อนอาจจะบอกว่าเฮ้ยดูยิ้มยากแต่ตอนนี้ก็ยิ้มง่ายแล้วนะครับก็พูดเก่งขึ้นเยอะนะครับโอเคโอ๊ตครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยโอ๊ตอู่ช่างขวัญเข้าสู่วงการ
ครับ
Souped Up ได้ยังไง เราลองเท้าความหน่อย
รายการ Souped Up เนี่ยครับผมเริ่มต้นเลยกันครับผมเนี่ย ก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เริ่มทำรถเริ่มมีการ แข่ง drag เริ่มขึ้นมาด้วยอายุประมาณ10กว่าๆก็แข่งงานเล็กๆอะไรมาเรื่อยเปื่อยแต่งาน
อ่า
Souped Up เนี่ยครับมันเป็นงานที่หลายๆคนเนี่ยครับ
อืม
อยากจะวิ่งเพราะงานเป็นงานที่ดูงานที่มีมาตรฐานสูง
ครับ
เป็นงานที่อะไรอย่างผมก็เริ่มเข้ามาวิ่ง
อืม
เริ่มแรกน่าจะเป็นรุ่นเล็กๆก่อนครับ รุ่นเล็กน่าจะเป็นเริ่มจากพวก Pro F5 Pro Turbo 3.0 อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แต่ว่า ผลงานที่ได้ในงาน Souped Up ปีครั้งแรกของผมน่าจะเป็น Pro Truck นะผมถ้าจำไม่ผิด
ผมจำได้ว่าเป็น Pro Truck ที่ติดอันดับ
น่าจะเป็น Pro Truck ที่ติดอันดับน่าจะเป็น Pro Truck แล้วก็เริ่มมีการแข่งขัน
ครับผม
Souped Up มาตลอดทุกปีทุกปีครับก็จะเปลี่ยนรุ่นมาเรื่อยขยับ weight ขึ้นมาเรื่อยครับ
ก็จะเป็นก็ถ้ามีแทบทุกรุ่นนะครับก็ถ้ามีรุ่นแข่งดีเซล
ครับ
Pro F55
ครับ
Pro 3000 Pro Truck
Pro Turbo สัมพันธ์ครับ
แล้วก็ไปถึง Supermax Supermax เนี่ยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเป็นรถของใคร
Supermax ครับ Supermax คันแรกที่ผมทำเป็นรถเสียต้องอ่างทองเป็นรถเสียต้องที่ผมได้เริ่มทำรถ
อ่า ครับ
spec frame หรือรถ Supermax เลย
อืม
เป็นครั้งแรก
พอซูเปอร์แม็กเสร็จปุ๊บคราวนี้แหละถึงรุ่นหน้ายาวละ Dragster
ครับ Supermax ก็ขึ้นมาเป็น Dragster Dragster เป็นรถของพี่ตัวพี่เต่าที่ทีเลซิ่ง
ครับ
ครับ
แต่ผมจำได้นะว่ารถคันนี้ สร้างสถิติเวลาเร็วที่สุดใน Souped Up ไว้
ใช่ครับเป็นรถ
ในต้องบอกว่าใน Souped Up นะครับเวลาเท่าไหร่
เวลาไว้ 7.0 ครับ 7.01 ครับ
7.01 อีกแบบอีกนิดเดียวอ่ะมัน 6.9 แล้วนะ
มัน ณตอนนั้นเนาะรถ Dragster ก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกครับ
วันนี้ครั้งแรกเลยเหรอ
แล้วอัดครั้งแรกของรถ Dragster แล้วอัตราทดเฟืองท้ายครับมันไม่มี อัตราทดเบอร์ที่เราต้องการจะวิ่งถ้าเก่าเราวิ่งเฟืองท้ายเนี่ยมันไม่พอรถผมรอบหมดก่อนเขาเส้น
นิดนึง
โคยพอสมควรกันพี่
อ๋อถ้าเกิดว่าเฟืองท้าย
หลายสิบเมตรเหมือนกัน
match ปุ๊บทะลุ
รอบตัด ใช่ครับรถผมรอบตัดของเขาเส้นไกลเหมือนกันน่าจะ
6 ครับ
ยังไม่ถึง1,000 ฟุตอะครับมันตัดแล้ว
โอ้โหถ้
ประมาณไม่ถึง1,000 ฟุตรอบมันตัดแล้ว
ามีเฟืองท้าย
ผมว่าผมไปถึงเลยวันนั้น
ก็
ผมว่าผมไปถึงเลย
มันเป็นการพัฒนาการแบบก้าวกระโดดเพราะว่าอย่างดีเซลเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าด้วยรถครั้งแรกด้วยครับรถที่ลงพื้นสมบูรณ์เต็มเส้นแท็กสมบูรณ์เนี่ยเราก็ไม่ได้มีจังหวะหรือโอกาสนี้บ่อยๆเนาะเท่ากับว่าวันนั้นก็เป็นการบ้าน
ครับ
ถอยกลับมาให้เราได้ไล่รถอยู่ดีครับ
ก็จำได้โอ๊ตนั่งอยู่ในรถ dragster แล้วก็โน้ตบุ๊กก็วางไม่ได้ก็จูนอยู่อย่างเงี้ย <laughs> แบบเป็นภาพที่แบบผมเห็นแล้วผมชอบนะ
ครับ
ครับผมพอหลังจากช่วงนั้นไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีช่วงเขาเรียกว่าช่วงเว้นวรรคนะครับก็ Souped Up ก็เว้นวรรคไปช่วงหนึ่งแล้วช่วงนั้นก็มีโควิดด้วย
ครับ
นะครับช่วงนั้นโควิดเนี่ยคือรถแข่งสนามแข่งไม่มีแน่ๆตัดไปเลยช่วงนั้นโอ๊ตทำอะไร
ใช่ครับสนามแข่งหยุดหมด ช่วงโควิดผมเปลี่ยน มาเป็นเน้นเรื่องงานหน้าบ้านนะครับรถ OEM ซ่อมบำรุงติดตั้งกล่องเพิ่มแรงม้าอะไรเงี้ยก็จะทำเน้นเรื่องงานพวกนี้ไปเยอะ งานเยอะด้วยครับเยอะงานครับ
อ๋อ ใช่ใช่มันก็คือช่วงโควิดเนี่ยบางทีบางคนอาจจะไม่
สนามแข่งไม่มีการแข่งขันไม่มีอะไรเงี้ยครับ
คนก็จะเป็นพวกรถวิ่งงาน
ใช่ครับ
รถใช้งานรถวิ่งงานรถคอกรถบรรทุก
ครับ ปรับแต่งเพิ่มแรงม้าอะไรพวกนี้ครับอยากขี่คล่องตัวแซงสบายอะไรพวกนี้ครับจะเป็นได้
ครับ
ประมาณทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่พี่
คือจริงๆช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่การขนส่งเนี่ย มันเฟื่องฟูเพราะว่าคนไม่ค่อยไปไหนไง
ครับ ใช่ครับพี่
รถวิ่งส่งของก็วิ่งกันเพลินเลยตอนนี้ก็เข้าทางละ
ครับ <laughs>
มันอาจจะต้องมีช่วงแก็ปหนึ่งอะที่ว่าเฮ้ยโอ๊ตแบบว่างๆปุ๊บเฮ้ยโอ๊ตคิดไหมว่าคิดอะไรว่าเฮ้ยถ้าเรากลับมาเนี่ยแข่งรถ เราจะพัฒนาอะไรมัน
ผมว่าจุดนั้นมันเป็นจุดเปลี่ยนของการทำงานผมมากกว่าพี่
อืม
จากที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้สนใจ ส่วนมากจะไปเน้นเรื่องรถแข่งซะเยอะอะไรเงี้ยการ
ครับ
งานที่เราทำอยู่ทุกวันนี้งานที่ปรับแต่ง modify เราจะไม่ค่อยได้ทำอะไรเงี้ยมุมมันก็จะเปลี่ยน
อ่า ครับ
กลายเป็นเราเนี่ย ก็ต้องหันมาบริหารเวลาเพื่อว่าเวลานี้เรามาต้องทำรถแข่งนะเวลานี้เราต้องทำงานนะอะไรเงี้ยพี่จุดนั้น
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยก็จะอาจจะ
จะเน้นแต่รถเป็นวัยรุ่นเนาะพี่อาจจะเน้นแต่ว่า
วัยรุ่น
เราต้องทำนี่เราต้องไปได้ต้องอะไรต้องพัฒนาต้องเร็วอะไรเงี้ยพี่นะครับ
ครับ ครับ
สมัยก่อนเนี่ยโปร3,000ผมมีเป็น10คันเลย
ใช่อ่าฮะ
ก็อาจจะยุบคันให้น้อยลงอาจจะรุ่นน้อยลงเพื่อให้ยังได้เล่นยังได้สนุกกันอยู่พี่
ครับ
ครับ
โอเคครับแล้วก็ Souped Up ปลายปีนี้นะครับ Souped Up กลางปี 2023 เนี่ยกำลังจะมา
ครับ
ปีนี้โอ๊ตเตรียมตัวและเตรียมรถยังไงบ้าง
ปีนี้ รถที่มีอยู่เลยก็คือเป็นส่วนมากจะเป็นรุ่นโปร
ครับ
โปร 3.0 โปร 1.9 อะไรพวกนี้ทำการแข่งขัน ใน
อืม
ลงทำการแข่งขัน Souped Up ปีนี้อยู่แล้วครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนเรื่องรถเวทใหญ่ก็เดี๋ยวต้องปรึกษาและคุยกันในทุนทีว่ายังไงแต่น่าจะมีครับ
แต่ต้องมีแน่นอนคือตอนนี้
ครับ
กับปีนี้ผมมองว่ากระบะมาแรงเพราะว่า
เหมือนว่าเราหยุดไปนานด้วยพี่ถ้าเมื่อก่อนเราแข่งกันทุกปีทุกปีเนี่ยผมว่าการพัฒนาหรือความสนุกของนายทุนหรืออะไรมันก็ยังอันนี้ก็เหมือนเราต้องมา
ครับ มาบิ้วกันใหม่อะว่า
เริ่มกันมาประมาณนั้นนะครับผมว่านะ
แต่ว่าในสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นกระแสกลับมาเนี่ยคือพวกรถบ้านรถเขาเรียกอะไรบางคนเขาเรียกรถเหล็ก
ครับ ก็จะมีรถบ้าน 1,500 1,500 คือ 1,500 กิโลรถบ้านตัน 6ตัน7
ตัน 5ตัน 6 ครับผม
รถเหล็กอะไรเงี้ยตัน7ก็จะเป็นรถเหล็กก็คือห้ามไฟเบอร์คือรุ่นมันก็หลากหลายมากในรถบ้านพี่
ครับ ก็เหมือนกับเป็นการเรียกว่ากระตุ้นตลาดที่คนที่มีแบบมีรถซิ่งมีรถทั่วไปที่ใช้งานหรืออยู่เนี่ยที่ไม่ใช่รถแข่งเต็มตัวเนี่ยกลับมาวิ่งกัน
ครับ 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 ใช่ครับ
ตอนนี้กระแสเนี่ยที่ผมเจอเนี่ยคือกระแส TF08
รถบ้าน TF08
วัยรุ่น 08ครับมันกลับมายังไง
ครับ ครับ น่าจะมีพี่กลุ่มหนึ่งครับ
เออ
ทำกระแสรถขับเล่นขึ้นมา
ครับ
ขับเล่นขึ้นมาแล้วก็เหมือนพากันว่าเนี่ยรถต้องเป็นเทอร์โบ08นะไปขับรถไปกินข้าวไปอะไรกันไปขับเล่น
อ่า อ่า
ก็เลยย้อนกลับมาเป็น Midnight ในสนามแต่ต้องเป็นเทอร์โบ08นะ
ครับ อ่า
พอเริ่มเป็น Midnight กระแสเริ่มกลับมาพี่ก็เลยมีจัดแข่ง
ครับ อืม
ก็เลยกลับมาว่าเป็นรถบ้าน TF08
อ้าวน้องๆยุคใหม่นะครับที่เพิ่งมาติดตามนะครับ รถบ้าน TF08 คืออะไรสมัยก่อนจะเรียกว่าโบใหญ่เกียร์บ้าน
ยุคแรกจะเป็น
ยุคแรก
คนเริ่มเล่นรถดีเซลเขามาเร็วเนี่ยก็จะเป็น TF08 อยู่แล้วเทอร์โบใหญ่ TF08 ซะส่วนมากครับ
อ่า
รุ่นกติกาก็จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ทำให้ TF08 เนี่ยเหมือนว่าจางหายไป จนคนลืม
อ่าครับ
จนวันนี้ปัจจุบันเนี่ยช่วงเมื่อไม่นานมาเนี่ยก็มีคน ขุด TF08 ขึ้นมาครับก็เลยเริ่มกลับมาขึ้นมาบูมอีกครั้งหนึ่ง
แล้วมีคำหนึ่งโอ๊ตที่เขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าโบใหญ่เกียร์บ้าน
ครับ
เกียร์บ้านคืออะไร
เทอร์โบใหญ่เกียร์บ้านก็คือเป็นเกียร์เดิมๆ OEM เกียร์ OEM คือเกียร์ติดรถก็คือเกียร์ติดรถ Isuzu เกียร์ติดรถโตโยต้าเกียร์ติดอะไรเป็นเกียร์
อ่า
OEM ที่ติดมากับรถครับ
สมัยก่อนเกียร์ RB5
ใช่พวกนี้ครับ
เกียร์ VG 30
ใช่ครับ
เกียร์ VG 30นี่ขาดตลาดครับสมัยก่อนกองกันนี่ไม่มีใครเอาเลยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ 350Z อะไรพวกนี้เป็นเกียร์พวกเกียร์พวกนี้จะเป็นเกียร์เขาถึงเรียกว่าเป็นเกียร์บ้านเกียร์ที่มี
อ่า
synchromesh เกียร์ที่เป็นรถ OEM ใช้เป็นเกียร์ที่
อ่า
ไม่ได้เป็นเกียร์ซิ่ง
ไม่ได้เป็น dock ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
air shift หรือไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าคุณจะโมเป็นอัตราทดอะไรก็แล้วแต่
ไม่ได้เป็น ใช่ พวกนี้ ครับก็เป็นคำติดปากว่าเป็นเกียร์บ้านเกียร์บ้าน
หมายความว่าเกียร์รถบ้าน
ก็คือเกียร์บ้านนอกเกียร์ธรรมดาอะไรนี่แหละพี่
โอเคโอเค
ตัวผมเองเลยผมว่าน่าจะมาจาก โปรเจกต์เกียร์บ้านนี่แหละ
อ่า
ผมน่าจะวิ่ง 9.8 9.9 แรกๆคนแรกๆนะครับโบใหญ่เกียร์บ้าน
ครับ โอ้ก็ถือว่าเร็วนะ
ใช่ครับ
แล้วสมัยก่อนรถนี่ก็ยังไม่ได้มีอะไรมาก
ไม่มีครับ
ช่วงล่างก็รถก็ยังยุ่งๆวิ่งกันเรียกว่าแบบเอาที่ถนัด
ค่ะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมแล้ว TF08 สมัยก่อนกับสมัยนี้
TF08 สมัยโบใหญ่เกียร์บ้านก็ใช้
ต่างแน่แหละ
TF08
อ่า
แต่ว่ายุคนั้นกับยุคนี้ตีย้อนไปก็เป็น10
ความแตกต่าง
ปีเนาะพี่เนาะ
ช่วงใช่
ยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบเป็นในเครื่องยนต์ camshaft การปรับจูนอะไร ยุคนี้มันพัฒนาขึ้นมาไกลมากแล้วพี่ส่วนบนเทอร์โบสมัยก่อนก็วิ่งใบเดิมใบ
ครับ
billet ไม่มีอะไรไม่มีพี่
อ่า
ทุกวันนี้มีใบ billet มีกระลุนซิ่งมี bushing มีอัปเกรดขึ้นมา คนไทยก็พัฒนาโครงลงโครงหลังขึ้นมาอะไรมา
ครับ
ยุคต่างเยอะมากยุคนั้นเนี่ยพี่ จูน550แรงม้านี่ก็ดีใจแย่แล้วพี่ ในรถบ้านในโบใหญ่เกียร์บ้านอินเตอร์น้ำนะพี่
โอ้ก็เยอะนะก็เยอะนะ อ่า
550แรงบิด1,000
โอ้ก็เยอะ
นี่ก็ดีใจแล้วพี่
แต่ตอนนี้คันนี้
คันนี้เป็นรถบ้าน TF08
ครับ
เป็นรุ่นรถบ้านปัจจุบัน
กี่ม้า
ยุคนั้นยุคนี้ขึ้นมาโดยที่ มีการพัฒนาปรับปรุงขึ้นมา
อ่า
คันนี้เป็นอินเตอร์อากาศ
ครับ
คันนี้จบไป800กว่าม้าแรงบิด 1,200 กว่า
คือ
ใน TF08 เหมือนกัน
จาก500 800นี่คือมันคนละเรื่องนะ
แต่ว่าข้อจำกัดในรถก็เหมือนน้อยกว่ากันอีกนะพี่รถอินเตอร์อากาศนะรถนู่นนี่นั่นมีข้อจำกัดเยอะแยะเลย
ครับ
ครับแต่ยุคนั้น500กว่าม้าคือเป็นรถแข่ง
อ่า
อินเตอร์น้ำอะไรน้ำคือการพัฒนาค่อนข้างไกลครับ
ก็ถ้าย้อนกลับไปสัก10 กว่าปีที่แล้วจะเห็นว่ารถพวกนี้ก็คือรถแข่งแล้วใส่ยางสลิกแบบคือภายในรื้อเกี้ยงตัดเติดแบบชุดใหญ่ละ
ใช่ครับ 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 ครับ
แต่อันนี้คือมีแอร์
มีแอร์กติการถบ้านก็ต้องมีแอร์มีพรมเบาะคู่
ครับ
อินเตอร์ต้องอากาศ โดนจำกัดยางเวลาแข่งขัน กระจกต้องขึ้นลงได้ ประตูห้ามไฟเบอร์ให้ไฟเบอร์ได้ฝากระโปรงอย่างเดียว
ผมว่าอันนี้สนุก
ครับ
เพราะว่าด้วยมันมีข้อจำกัดใช่ไหม
จำกัด treadwear ยาง ครับ
แต่มนุษย์เนี่ยแม่งก็ต้องแหวกข้อจำกัดเนี่ย นี่แหละนะครับเป็น
<laughs> ธรรมดาพี่เป็นช่องว่างของกติกาครับเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าผมพูดไม่ถูก
สิ่งที่เป็นการบ้าน เป็นช่องว่างของกติกา นุถูกต้องคือมีช่องว่างของกติกาอะไรที่เราไปได้เราก็ไปคืออันเนี้ยไม่ได้บอกว่าเฮ้ยผมสนับสนุนให้มาโกงหรืออะไรนะแต่ว่าอาจารย์ผมอะพูดเลยบอกว่าถ้ากติกามีช่องว่างอะไรปุ๊บกูเอาหมด
ช่องว่าง ใช่ครับ ครับ ถูกต้องอยู่แล้วพี่เพราะว่าทุกคนก็พยายามจะไป
ใช่ทุกคน
ให้สูงที่สุดให้ดีที่สุดก็ต้องใช้ช่องว่างของกติกาที่มีนะครับ
อะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ต้องศึกษาหน่อยแต่อย่าให้ถึงกระทั่งแบบแบบเอารัดเอาเปรียบกันเกินไปนะครับ
ครับ ก็ต้องอยู่ในขอบเขตครับในลายลักษณ์อักษรที่มีพี่มันก็ต้องถูกต้องอยู่แล้วครับ
ครับผม โอเคปลายปีนี้โอ๊ตเรื่องสถิติเวลาครับสมมุติว่าถ้า dragster
ครับ
เอาว่าได้วิ่งแล้วกัน
สมมติ
จะทำลายสถิติตัวเองป่ะ
ผม
คิดว่า
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดทุกอย่างสมบูรณ์ผมว่าทำลายครับ คิดว่าทำลายครับ
มันปริ่มแล้วไง
ใช่ครับแล้วผมรู้ว่าวันนั้นผมรู้อยู่แล้วว่ารถผมขาดอะไรรถผม
7.012 เลยถ้าผมจำไม่ผิดนิดนึงอ่ะ
จะต้องแก้ไขอะไร
โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้โอ๊ตอู่ช่างขวัญนะครับไม่ใช่เฉพาะรุ่นใหญ่นะแต่รุ่นที่เดือดเดือดเลยนะ โปรเทอร์โบ 3,000
ครับผมพารถค่อนข้างเยอะในการแข่งขันแล้วก็ทุกวันนี้เดือดมากเร็วขึ้นมาเยอะมากพี่ในหลายๆคนช่างทุกคนพัฒนามาเร็วมากพี่รถวิ่งกัน8ปลายๆแล้วพี่
รุ่นนี้ผมชอบเพราะว่าเทอร์โบแม่งแค่นี้แล้วคุณจะทำยังไงให้มันแรงและเร็วที่สุดโดยจำกัดลูกแค่นี้
ครับ ครับ แต่ถ้ามองไปพี่รุ่นนี้ก็จูนกัน700กว่าแรงม้าแล้วนะ
ใช่ไงแต่เทอร์โบแค่นี้ไง
ครับ
08ลูกเท่านี้ไง
มันก็ถูกพัฒนามาไกลเหมือนกันพี่ครับ
โอเคครับก็ต้องรอดูเรื่องผลงานและเวลาในรายการ Souped Up Grand Prix 2023 ครับโอ๊ตฝากถึงผู้ชมแฟนคลับหน่อยโอ๊ตอู่ช่างขวัญ
ครับ ครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆ
ประชาสัมพันธ์หน่อย
ไปเชียร์ผมได้ในงาน Souped Up
ครับ
2023 นี้ด้วยครับจะพยายามทำรถออกมาให้ดีที่สุดแล้วจะทำลายสถิติตัวเองให้ได้ครับ
ครับนี่ดูรายการรู้แล้วนะว่าโอ๊ตอู่ช่างขวัญไม่ได้ทำเฉพาะรถแข่งนะรถบ้านทั่วไปทำหมดถ่ายน้ำมันเครื่องทำไหม
ครับ ครับทำครับก็นี่กำลังถ่ายอยู่ถ่ายมันเครื่อง service ซ่อมหัวฉีดปั๊มความเร็ว รถมีปัญหาวิ่งไม่ออกอะไรก็รับทำเพิ่มแรงม้าติดตั้งกล่องเพิ่มแรงม้าทำทุกอย่างที่เป็นรถเกี่ยวกับรถดีเซลครับ
จะทำอะไรก็มาเถอะ
ครับ
นะครับอ่ะขอเบอร์ติดต่อกับ Facebook โอ๊ตอู่ช่างขวัญนะครับ
ก็ Facebook ก็เป็นโอ๊ตอู่ช่างขวัญเลยภาษาไทยครับถ้าเป็นเพจก็เป็นโอ๊ตอู่ช่างขวัญไทยแลนด์
ครับ ครับ
เบอร์ติดต่อเนี่ยเป็น099ครับ4566399ครับ
โอเคครับผมก็ใครจะทำอะไรก็โทรมานัดคิวนัดแนะกันก่อน
ครับครับ
นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณโอ๊ตอู่ช่างขวัญมากนะครับ
ครับ
เอาไว้เจอกัน Souped Up ปลายปีนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่วิ่งก็คือไม่วิ่งเลย วิ่งก็ต้องไปให้สุด